สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมพามาชมผกากรองนะครับ อีกแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้กำลังออกดอกสวยเลยนะครับ ผกากรองนี่ครับ นอกจากจะสวยงามแล้วนะครับ ยังมีประโยชน์ ที่ใช้ทางสมุนไพรได้นะครับ บางท่านก็อาจจะไม่รู้นะครับว่า มียาดีใกล้ตัวนะครับ โดยประโยชน์ของผกากรองนะครับ ที่เราสามารถนำไปใช้แล้ว ได้ผลดีมากๆก็คือ เป็นยาแก้ปวดฟันนะครับ เป็นยาบรรเทาปวดฟันนะครับ โดยที่เราสามารถใช้รากสดๆนะครับ ของผกากรองนะครับ เอาไปต้มนะครับ พอต้มเสร็จแล้วก็เอามาบ้วนปากนะครับ ก็จะสามารถบรรเทาอาการปวดฟันได้นะครับ ข้อห้ามที่สำคัญนะครับของผกากรองก็คือ ห้ามให้เด็กหรือห้ามให้ผู้ใหญ่คนใดนะครับ กินผลของผกากรองนะครับ เพราะมันมีพิษนะครับ จะทำให้ร่างกายไม่สามารถขยับเขยื้อนและก็ถึงตายได้นะครับ ก็ เป็นข้อห้ามที่ควรระวังนะครับ เพราะเคยมีเหตุการณ์ในอดีตนะครับ มีเด็ก ที่กินผลของผกากรองเข้าไปนะครับ และเสียชีวิตก็มีนะครับ เป็นดอกไม้ที่สวยงามมากนะครับ สิ่งหนึ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือ จะมีกลิ่นสาบนะครับที่ใบ กลิ่นไม่หอมนะครับ จะได้จุดเด่นที่ความสวยงามมาแทน ก็ฝาก เกร็ดความรู้เกี่ยวกับผกากรองไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้กำลังใจกันในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ